อ้าว เริ่มมีเวลาแล้วค่ะ ตอนนี้ถึงเวลาอ่านหนังสือที่ติดค้างไว้เมื่อตอนเช้าว่าให้อ่านตัวเอง บางคนก็ขี้เกียจอ่านนะคะ ก็คือ อยากให้อ่านให้ฟัง มาอ่านให้ฟังแล้วค่ะ สถิตธรรมเพ็ญสุขอยู่ที่ The Master Coach Academy จะใช้ชีวิตอย่างไรในยุค New Normal ยอมรับ หนึ่ง ยอมรับด้วยความเข้าใจไม่ต่อต้านหรือดื้อดึงกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น สอง ยอมรับการใช้ชีวิตที่แตกต่างจากเดิมอย่างสิ้นเชิง สาม ใช้ชีวิตอย่างคนที่ซื่อสัตย์กับตัวเองจริงใจกับตัวเอง มีสติสัมปชัญญะและปัญญา สี่ ใช้ชีวิตในแบบที่เป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง ชีวิตที่ไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร ไม่จำเป็นต้องให้ใครมาเหมือนเรา แล้วก็ไม่จำเป็นต้องเป็นในแบบที่คนอื่นต้องการให้เราเป็น ห้า ในโลกนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นโดยบังเอิญ วิถีชีวิตใหม่ก็เช่นเดียวกัน เกิดมาเพื่อให้เราค้นพบวิธีการใช้ชีวิตที่เหนือกว่าเดิม ให้เราค้นพบหรือบรรลุถึงตัวตนที่แท้จริง เป็นตัวตนที่ตระหนักรู้ถึงชีวิตอย่างลึกซึ้ง หก ใช้ชีวิตอย่างอยู่ด้วยความเชื่อมั่นในตัวเองอย่างแท้จริงด้วยความรู้สึกของชีวิตที่ยิ่งใหญ่ เจ็ด เรียนรู้สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นด้วยความเข้าใจ ไม่ไปติดกับดักอารมณ์ของตัวเองที่เกิดขึ้นจากความรู้สึกผิดพลาดหรือล้มเหลว แปด เริ่มต้นทำสิ่งที่มีคุณค่ากับชีวิต ยืนหยัดด้วยความรู้สึกมั่นคงและแน่วแน่ เก้า ค้นหาสัจธรรมของการใช้ชีวิตอย่างแท้จริงและเป็นอิสระจากการมีชีวิตอยู่เพื่อดิ้นรนเลี้ยงชีพ สิบ ใช้ชีวิตอย่างคนที่ตื่นรู้ในระดับของจิตวิญญาณอย่างเต็มกำลังและไร้ขีดจำกัด สิบเอ็ด ใช้ชีวิตอย่างคนที่มีที่กำลังทำภารกิจของความเป็นมนุษย์ที่มีศักยภาพสูงสุดอย่างทุ่มเทสุดหัวสุดชีวิต เมื่อเรามองข้ามความโกลาหลที่เกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงของโลกเราจะพบว่าเรายังเห็นท้องฟ้าสีคราม เรายังเห็นปุยเมฆสีขาว เรายังรู้สึกถึงทุ่งดอกไม้ที่เบ่งบานสะพรั่งเหมือนในรูปเนี่ยค่ะ สวยไหมคะ เรายังคงรู้สึกถึงสายน้ำและความชุ่มเย็นแห่งชีวิต เรายังรู้สึกถึงความอบอุ่นของแสงแดดและสายลมที่กำลังอาบแสงตะวัน สถิตธรรมเพ็ญสุขซุปเปอร์จูเนอร์ สนใจจะไปโค้ชหรือว่าสนใจอยากซื้อหนังสือ กดหนึ่งหนึ่งหนึ่งกดจักรวาลค่ะ หมายเลขโทรศัพท์ของ The Master Coach นะคะ ศูนย์ เก้า สอง สาม หก หนึ่ง ห้า สาม สี่ หก ย้ำ ศูนย์ เก้า สอง สาม หก หนึ่ง ห้า สาม สี่ หก จบแล้วค่ะ ที่ให้อ่านเมื่อเช้านี้ อ่านจบแล้วค่ะ